วีเปลี่ยนท่าวี1 2 3
วี
1 2 3
วี
1 2 3
เดี๋ยว
Happy Birthday นะจ๊ะวีวี We love you เย้
พี่อ้อมครับ
นี่วีนี่วีค่ะนี่วีค่ะเลยอ่ะ
พี่ชี้
นี่วีนี่วี
คนไหนครับ
คนนี้อ่ะ
ทำไมโดน
รักนะแกรักนะแก
ผู้ชายที่แม่งโคตรเหตุผลเยอะเลยอ่ะ
รู้จักพี่วีไหมครับพูดถึงพี่วีหน่อยครับ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักพี่วีเลย
แต่วันนี้วันเกิดพี่วีนะครับ
Happy Birthday ค่ะ
ถ้าพูดถึงพี่วีพี่นึกถึงอะไรครับ
คนอื่นก่อนคนอื่นก่อน
พี่เลยพี่เลยพี่เลย
เป็นเด็กใหม่อะค่ะ ไม่รู้จักว่างๆมาเจอกันนะ
มีแฟนหรือยังก็ขอให้มีแฟนแล้วมีความสุขมากๆ
ครับผม
เจอพี่วีหน้าป้ายรถเมล์ประจำ
ก็ขอบคุณพี่วีมากนะคะ วันนั้นที่หนูตกบันไดแล้วพี่วีรับไว้ค่ะ
คิดถึงอะไรครับ
พี่วีเมื่อไหร่จะมีแฟนสักที
พี่วีไม่ค่อยสำคัญเลย
ดีครับ ได้ทำงานด้วยระยะเวลาหนึ่ง
เลยเบียบนิ้วงก ทุกสิ่งทุกอย่างเคยอะไรตังเคยออกมาจากกระเป๋าไหม
คิดถึงวิทยาค่ะ
รู้สึกว่าพี่วีเป็นคนจริงจังและทำให้ขวัญเครียดบ่อยมาก
เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก เป็นผู้ใหญ่ที่
น่าเคารพรัก
น่าเคารพ
ไม่รู้เลยอะค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันพูดอยู่คำหนึ่งสวัสดีค่ะ
พี่วีเป็นคนหล่อ
นะครับ
สวย
ผู้หญิงใช่ไหมครับ น่าจะผมยาว ค้ำๆหน่อย
ค้ำๆหน่อย
มีผลกับหน้าที่การงานกูเนี่ย
ไม่มีผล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 
ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้ชาย
แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจยัง
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนคิดว่าเขาเป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงสวยไหมให้เดา
สวยก็ได้
ทำไมคิดถึงพี่วีถึงเป็นเพชรบุรี
ไม่รู้แกแซวผมบ่อยฮะ
อย่าหมกมุ่นมากปลดปล่อยมั่ง เรื่องงานใช่ไหมพี่ เขารู้อยู่
อย่าเที่ยวผู้หญิงเยอะแล้วกัน เก็บตังค์ไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ้าง
ไล่ยาวๆนี่มันก็คงจะยาวมาก แต่ถ้าพูดสั้นๆก็คือมึงจริงใจ แล้วก็คิดอะไรก็พูดสิ่งนั้นทำสิ่งนั้น ซึ่งแม่งเป็นสิ่งที่ดี
ก็ Happy Birthday ครับพี่วี ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่ม ทำ GMOT มาด้วยกัน
1 2 3พี่เชยอ่ะเอาไม้อะไรก็ได้ไม่ที่ไม่ชูสองนิ้วพี่ตัววี1 2 3ก็เชยอยู่ดีพี่เปลี่ยนใหม่1 2 3ให้
นี่เราเริ่มงานกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ อยู่มา10 ปีแล้ว แล้วก็เมื่อไหร่มีแฟนพามาแนะนำหน่อยสิ นะครับแม่เขาไม่ถามหามั่งเหรอแฟนเราอะนะ ไงก็วันนี้วันเกิด ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็มีแฟนเร็วๆจ้ะ
วันนี้วันเกิดพี่วีเนาะก็ Happy Birthday นะคะ แล้วก็ขอให้ พี่วีมีได้พบได้เจอสิ่งดีๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็คิดอะไรก็สมหวังในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าความรักหรือว่าการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง แล้วก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวย แล้วก็มีคนดีๆเข้ามาในชีวิตเร็วๆนะ เลข3แล้วอย่ารอนานเนาะ